ก็โอเคครับผมและก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับผมวันนี้อยู่ผมรอนอีกแล้วครับผม ซึ่งหลังจากเมื่อกี้นะโดน Piglin ฆ่าไปนะซึ่งอันนี้ผมต้องบอกเลยนะว่า Piglin พิ Piglin ไม่ใช่ Piglin Piglin เยอะมากๆนะ อันนี้คือ คือแบบ คือทุกคนผมอยากถามหนึ่งคำถามเว้ยประตู Nether ใหญ่เนี่ยมันเกี่ยวกันด้วยหรือเปล่า อันนี้คือเมื่อกี้ผมได้แบบลาก เอ็น พี ซี มาใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีไม่นานประมาณสิบยี่สิบนาที นะคือดูมันเกิดหลายตัวคือมันวาร์ปกลับไปแล้วด้วยนะคือมันดันดันกันแล้วมันก็กลับไปนะ เดี๋ยว สักวันผมจะมาสร้างฟาร์มทองนะเว้ย เออทุกคนว่ามันดีไหมดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะขุด เดี๋ยว เออ แป๊บนึงเดี๋ยวเออ เออมันยากอย่างเลยนะ โถย ยาก โอ้ย โอเคประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จ โอเคประมาณนี้เราก็ฆ่ามัน เห็นไหมทุกคนฟาร์มทองโอ้ยเดี๋ยวตกใจหมดโอ้ยตกใจหมดกูตาย กูตาย อ้าววิลเลเจอร์กู ว้าวสุดยอดไปเลยว้าว สุดยอดไปเลยยี่สิบนาทีกูว้าว ว้าวยี่สิบนาทีกู What the แมว ยี่สิบนาทีกู ว้าว คลิกเนี่ยสุดยอดไปเลย ตายซะ โอเค เข้าไปเอาของ ก็ไม่มีอะไร เออแล้วก็เก็บไม่ได้ด้วยเพราะว่าของเต็ม โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมา กันอีกรอบหนึ่งนะถ้าเราลาก เอ็น พี ซี มาเสร็จโอ้ ขุดความเออไม่ใช่ขุดฟาร์มเหล็กให้ เอ็น พี ซี มันตกมาแล้วมันไม่ตายเนี่ยมันยากมากเลยทุกคน แล้วมันก็มาตายตรงนี้โอ้ โคตรเกลียดชีวิตเลย โอเคบาย โอเค กลับมา อีกรอบหนึ่ง หลังจากหายไปประมาณยี่สิบนาที โอ้ ต้องมาจัดของให้เหมือนเดิมอีกโอ้ Where's those โอ้โห ทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้รางรถไฟโง่ๆรางรถไฟกอกกอกใกล้โง่ๆ รางรถไฟโง่ๆทิ้งมา ดาบทองเป็นดาบที่แรงที่สุดนะ ในเกม Minecraft ใช่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ช่างมันเถอะนะ เราเป็นหลักการโง่ๆนะ แล้วก็พังเร็วเชี่ยๆนะ โอเคนั่นมันดาบ enchant แต่ ผมอยากได้ทองนะ โอเคผมมีอานว่าในตัวหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะ เอา villager กู อีกตัวหนึ่งเอาไปไหนเนี่ย กลับมานี่ โอเค เอาแครอทไป มึงก็ด้วย เอาแครอทไปแล้วก็ซ้ำกันซะ ปล้ำกันเลย เอาไปอีก เอาไปอีก มึงก็ด้วยนะ เอาไปอีก เอาไปอีกนะ แต่ก็ดีนะที่ผมแลกไอ้นี่มาก่อนนะ แลก emerald จาก ไอตัว ไอตัวเมื่อ ไอตัวคลิป คลิปเมื่อก่อน ไม่ใช่คลิปเมื่อก่อนนี่คลิปเก่าอ่ะ เออ คลิปไม่ใช่คลิปเก่าเลยคลิป เมื่อวานนะเออ พูดง่ายๆงั้น โอเค ทิ้งไปซะพลั่วโง่ๆนะ คือตอนนี้เรามี diamond แล้วอ่ะนะ แกมันก็เป็นแค่พลั่วโง่ๆอ่ะนะ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ ก็แลกเหมือนกันเลย ตัวนี้ขาย pickaxe นะ แล้วก็เราก็ไม่มี emerald แล้วเราก็ แลกจากไหนไปไหนละ อ้าว อ้าว นี่ emerald เอง สองเม็ดนะ อ้าว มึงไปไหนเนี่ย โอเค เอา emerald มาให้ผมซะ เหล็กหมดแล้ว เหล็กผมน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ เจ๊งด้วย โอเค เอาไอ้นี่มาให้ผม เอา pickaxe นะ แล้วผมก็จะเอาไปทิ้ง คือซื้อแบบ โอ้เดี๋ยว โอ้อะไรมันเยอะขนาดนั้นเนี่ยปะโถ คือเยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงขอทิ้งอันนี้ก่อน ดูดิ แบบเยอะมากๆเลย คืออันนี้เป็นความบังเอิญใช่ไหม ทุกคนบอกผมที คือเดี๋ยวบางคนอาจจะคิดว่าผมแบบ เออพี่ใส่กรง spawn point ไว้ด้านในหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะฮะ ว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ item แม่งแบบ รอที่จะแดกกู คือแบบ item แบบประมาณแบบมาให้พวกเราแดกซะดีๆ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันไม่มีอะไรเลยเว้ย มันมาจากไหน นี่ทุกคน เห็นไหม มันคือมันโอกาสน้อยมากที่มันจะแบบเข้าไปท่านใดได้ แล้วมันมาจากไหนวะเนี่ย genius มากนะทุกคน โอ้เดี๋ยวแม็กมาฟรี โอเคไป คือมันมาจากไหนเว้ย มันเป็นเพราะประตูมันใหญ่หรือเปล่า เออ อันนี้ถ้าใครรู้คอมเมนต์นะฮะ ผมไม่รู้นะฮะ โอเค เอา เออ ผมมาเกิดที่นี่สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย แต่มันก็ดีนะ คือ เราไม่ได้ของนะ ถ้าเราแบบ ออกมาจากประตูนี่ก็แบบของเต็มแน่ๆนะฮะ มันเป็นเพราะสองประตูหรือเปล่าคืออันนี้มัน ไอประตูนั่นน่ะมันเชื่อมกับสองประตูนะคือเชื่อมกับประตูเมื่อกี้แล้วก็ประตูตรงนั้นอีก ประตูหนึ่งนะฮะซึ่งอ๋อแกะเออไม่ใช่แกะดิอะไรนะหมูนะ ผมไม่เลี้ยงหมูเออไม่เลี้ยงหมูพ่อมึงไม่เลี้ยงหมูนะ คือไม่เลี้ยงแกะด้วยไม่เลี้ยงไก่ไม่เลี้ยงเชี่ยอะไรสักอย่างนะฮะ ขี้เกียจเดี๋ยวค่อยเอามาทำในคลิปอื่นแล้วกันนะ คลิปนี้เอาเป็นว่า ไม่เดี๋ยวไม่ลากันก่อน ยังไม่ happy ending กันนะตอนนี้มึงจะไปไหนกัน มึงจะไปไหนบ่อยเดี๋ยวโดนซอมบี้แดกก็มาโทษกูอีกว่าแบบ เอ้ยเจ้าของแม่งดูแลไม่ดี แต่มึงแม่งก็เสือกเองไง เหมือนกับไททันนะแบบ เออ พวกมึงแบบออกไปตายเองแล้วก็มาโทษว่าหัวหน้ามึงกาก ไหนมึงใครโอ้เดี๋ยวผมต้องไปเอาเหล็กก่อน โอ้ย กูตายครับผม จีเนียสมาก มีเหล็กตรงนี้ไหม ขี้เกียจว่าไกลมากเลยไกลชิบเชี่ย เออมีเหล็กไหม อ่านี่มีเหล็กเยอะมากเลย โอเคไป ซึ่งถ้ามีเสียงแบบเสียงแบบไอ้เนี่ย เสียงแบบมันเหมือนกับมีคนไปโดนไมค์ก็ขอโทษด้วยนะคือ มือกูนะฮะครับมันไม่ใช่ผีครับ มือกูครับ โอเคมานี่ซะมึงจะลงไปทำไมล่ะโอ้เดี๋ยวไอ้เชี่ยตายขึ้นมานี่ร้องโอเลยนะ ดีนะที่มันไม่แบบขึ้นราคาของมันเนี่ย เออมึงขาย มึงไปปั๊มมาอีกดิไปไปดูเดี๋ยวดันดันมึงไปทำงาน ไปทำงาน มึงอย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจอ้าว โอ้แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วนะ เห็นไหมมาอีกแล้วไอ้พวกพิกลินน่ะ โอ้มันขึ้นไปทำไมบนภูเขาวะเนี่ย มันมีอะไรกันนะกันหนาบนนั้นอะ เดี๋ยวบนนั้นมันเท่กว่าด้านล่างยังไง ช่วยบอกผมทีหน่อยได้ไหม ผมไม่เข้าใจ โอเค โอเคพอเราแลกมาเสร็จใช่ไหม เราก็ทำการทิ้ง เป็นแบบการซื้อของแบบสายเปย์น้องเข้าใจตรงนี้ไหมนะ เรารวยเกินนะครับ เราก็จะพูดอย่างนี้อยู่ตลอดนะ โอเคไปปั๊มมาซะ ไปค้าเหล็กมา ทำไมมึงไม่ทำงานนะ ไปทำงาน ไปทำงาน พ่อมึงตาย ว้าวว้าว ผมว่าผมรู้สึกแบบอยากจะทำฟาร์ม piglin แล้วอะ เยอะอะไรกับป่านนี้เนี่ย โอ้เดี๋ยวอะไรเนี่ย รีบทำงานเลยเออทำงาน <coughs> มาทำงานโอ้มึงจะไปทำอะไรบนเนี่ย อ่านี่มาทำงานละได้ยินเสียงเมื่อกี้ อ้าวกูไม่มีเหล็กเออสุดยอดไปเลย Let's do do เบน โอเค มันขึ้นราคาด้วยนะ เป็นกลไกการตลาดใช่ไหมเนี่ย โอ้เอา ไหนเออซ้ำกันแล้วกูก็ซื้อของ <laughs> โอเคเพราะมึงมีลูกกันกูมาซื้อของกูไม่มาเกี่ยวอะไรทั้งนั้น โอเครวยกันซะ พวกมึงไม่มีเหล็กแต่กูแบบ กูแบบรวยเหล็กมากทุดเบน ขึ้นราคาก็เรื่องของมึงแต่กูจะแลกเพราะว่าเหล็กกูเยอะมาก ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเอาเบลมาด้วยเออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ แล้วผมแลกมาทำไมวะเบล เออไม่รู้เหมือนกันแต่ก็แลกแลกมาเลย เออ อย่างนี้นะแล้วก็ พอกูแลกมาเสร็จใช่ไหมกูเอาไม้พวกมึง <laughs> พวกมึงขายกูกูซื้อเอาไหมพวกมึง เป็นกลไกการตลาดครับ มันมันเป็นอะไรที่น่าสุดยอดอ้าววางไม่ได้ ดุดเบนนี่มันเบลไร้คุณภาพ อย่างนี้ได้ไหม ว้าว <laughs> โอเคนอนซะถ้ามึงไม่อยากตาย เดี๋ยวข้าจะไม่คุ้มครองพวกเจ้าเอง เอ่อ เริ่มแบบเกมมันไม่ smooth เหมือนทุกคน ผมเกลียดผมเกลียดเกมนี้ผมว่าผมน่าจะปรับอะไร โอเค คือไม่รู้นะมันคืออะไรแต่ปรับให้หมดนะ มือถือกูแรงนะฮะ ซี พี ยู มันแบบ ซี พี ยู อะไรวะมือถือผมไม่รู้เหมือนกัน เออผมใส่ไว้ในใต้ล่างคลิปเนาะ ซี พี ยู อะไรก็ไปอ่านกันด้วยแล้วกันกูพิมพ์ตั้งนาน นอนด้วยเพื่อน ลาไปก่อน บ๊ายบายลาไปแบบโง่ๆไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย